ยังไงกูก็ต้องปลดมึงให้ได้ยังไงกูต้องไล่ไอ้เศรษฐพุทธหนี นี่คือความพยายามครั้งสุดท้ายหาทางไปโดยการตั้งคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองขึ้นมาเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ เพิ่นก็ว่าสิเมียนคักๆครับพี่น้องครับมือว่านี่ลี่ประชุม มีการลี้ประชุมครับลี้กินครับคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยยิ่งใหญ่ระดับนี้แม่งต้องหลบซ่อนประชุมแล้วประชุมออกมาปรากฏว่ากิตติรัตน์ชนะอีหลี เป็นไปตามแผนของพรรคเพื่อไทยว่าจังไดกับเศรษฐพุทธตายแน่ ปรากฏว่าไม่กล้าแถลงพี่น้องครับ ผมก็เลยไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ครับว่าทำไมพวกมันถึงถอยไปเขาบอกเขามันย่านติดคุกตัวสั้น <laughs> ติดคุกย้อนจังไหนพี่เอามึงไปอ่านมึงกูบอกให้มึงอ่านแล้วบักฮาประกาศสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับข้าราชการการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่ภายใต้กฎหมายจริยธรรมครับในการสรรหาบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยนะเขาบอกว่ากำหนดคุณสมบัติข้อห้ามไว้แปดข้อประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ข้อสี่กับข้อห้าครับ ข้อสี่นี่คือต้องไม่เป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือถ้าเคยเป็นเนี่ยต้องเว้นว่างอย่างน้อยหนึ่งปีครับพี่น้องครับ ย้อนกลับมาที่ประกาศสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีสามสิบเอ็ดมีนาห้าสามผู้ที่ถือว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคือใครหนึ่งนายกรัฐมนตรีสองรองนายกสามรัฐมนตรีว่าการ แปด ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ย้อนกลับมาที่คุณกิตติรัตน์ครับ ตำแหน่งล่าสุดของคุณกิตติรัตน์คือประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ไม่ใช่แค่ที่ปรึกษานะคุณกิตติรัตน์เนี่ยเป็นประธานที่ปรึกษา เศรษฐาทวีสินเพิ่งพ้นไปเมื่อสิบสี่สิงหาเมื่อกี้นี่เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่คุณกิตติรัตน์จะห่างจากตำแหน่งทางการเมืองเกินหนึ่งปี ด้วยเหตุผลนี้ที่พวกมึงหลอยประชุมเมื่อวานนี้ถ้าประกาศออกมาคุกทันที ตอนนี้นี่เต็มเต็มอ่ะ คุณกิตติรัตน์ ณ ระนองนะเป็นประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีไม่ใช่แค่ที่ปรึกษาธรรมดาเป็นประธานใหญ่สุดเพราะฉะนั้นนี่คือตำแหน่งทางการเมือง คุณกิตติรัตน์ไม่มีสิทธิ์เป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นที่พวกเองล็อบบี้มาเนี่ยจบข่าวประกาศเมื่อไหร่โดนทันที รอบนี้แหละพวกมึงจะโดนจริยธรรมกันทั้งแผง